THE PAYAKORN สวัสดีค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าเทพประจำตัวเทวดาที่คุ้มครองเราเป็นใคร แล้วถ้าเราอยากจะขอแล้วได้ไหว้แล้วปัง เราควรไหว้องค์ไหนดี เราไปฟังกันค่ะ การที่เราอยากจะขอพรจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วทำให้คำอธิษฐานคำขอของเราสำเร็จผลได้นั้น มีปัจจัยสำคัญอยู่ค่ะ ไม่ใช่เห็นเขาฮิตไหว้องค์ไหนแล้วปัง เราก็ไปไหว้ตามเขา เพราะคิดว่าจะได้เหมือนกันดีเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ค่ะ วันนี้เรามาฟังกันค่ะ ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่า องค์ไหนที่เราควรบูชา องค์ไหนที่เราควรขอเพื่อให้สำเร็จผล การที่เราจะขอพรจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคำอธิษฐานคำขอของเราสำเร็จผลได้นั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เรากับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนั้นๆ จะต้องมีบุญกรรมสัมพันธ์กันมา จากที่เราเคยเกิดมาหลายภพหลายชาติ เราอาจจะเคยมีบุญสัมพันธ์กับท่านมา เช่นเคยเป็นบุตรบริวารเพื่อนญาติเครือญาติ หรือเคยทำบุญร่วมกันมา เหตุปัจจัยต่างๆ เหล่านี้เป็นปัจจัยที่เทวดาจะช่วยเราได้ค่ะ วันนี้เรามาดูกันว่า เรานั้นน่าจะมีบุญสัมพันธ์กับเทวดาท่านไหนเป็นพิเศษ เทวดาองค์ไหนคอยคุ้มครองเราอยู่ เวลาเราขอบูชาก็จะได้ขอได้ถูกองค์ สิ่งที่เราขอก็จะสำเร็จผลได้ง่าย โดยดูได้จากวันเดือนปีเกิดและราศีของเรา แต่ขอบเขตการขอก็อย่าเกินเหตุไปนัก ก็ควรจะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ เช่นการขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก็จะยากสักนิด เพราะเป็นสิ่งที่ต้องอาศัยปัจจัยอื่นด้วยไม่ใช่แค่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว แต่ก็พอมีค่ะที่เทวดาท่านช่วยให้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะเป็นกรณีที่เทวดาท่านนั้นๆ ท่านอาจจะเคยติดหนี้เราไว้ในอดีต หรือเคยมีกรรมสัมพันธ์กันเท่ากับมูลค่ารางวัลที่หนึ่งในปัจจุบัน เหตุมันก็เลยจะยากไปสักนิดค่ะ แล้วเราควรบูชาหรือขอพรจากเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดล่ะ จะขออธิบายง่ายๆ โดยแบ่งการดูเทวดาที่เหมาะกับเรา โดยแบ่งแต่ละราศีตามธาตุค่ะ โดยแบ่งเป็นธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ เพราะธาตุเหล่านี้เป็นธาตุจากพื้นดวงชะตา เกิดจากกรรมและบุญที่เราสะสมมาค่ะ สำหรับราศีกรกฎจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม ราศีกรกฎจัดเป็นราศีธาตุน้ำค่ะ ก่อนอื่นเลยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน THE PAYAKORN ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎเทวดาที่ถูกโฉลกด้วยก็จะมาจากธาตุกำเนิดเดียวกันก็คือเทวดาประจำธาตุน้ำ เช่นท้าววิรูปักษ์หนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พญานาคทุกตระกูล เทพที่เกี่ยวกับน้ำ เจ้าแม่คงคา พระพิรุณ อย่างเทพจีนก็จะเป็นเจ้าแม่ทับทิม หรือเจ้าแม่กวนอิมค่ะ การขอพรอธิษฐานกับเทวดาที่มีความเกี่ยวเนื่องกันตามพื้นดวง ก็จะมีเปอร์เซ็นต์สำเร็จมากกว่า ท่านก็จะช่วยเราได้มากกว่า ถ้าเทียบกับการขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับเราเลย แถมให้อีกสักนิดนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎ ว่าควรไปขอพรวันไหนดีที่สุด จะบอกเลยว่าท่านควรไปขอพรวันจันทร์ค่ะ เนื่องจากดาวพระจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนของชาวราศีกรกฎ วันจันทร์จึงเหมาะแก่การไปไหว้ขอพร เป็นวันที่เทวดาท่านทำงาน หรือวันที่ท่านรับฟังคำขอได้ดีที่สุด ด้วยอำนาจโลกธาตุรังสีเอื้อให้คุยกับท่านได้เปอร์เซ็นต์สำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ จะแอบบอกเคล็ดลับตามครูบาอาจารย์สอนกันมานิดนึง เนื่องจากการไปไหว้ด้วยความตั้งใจแล้ว ก็อย่าลืมไปดูสักนิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปไหว้ท่านนั้นท่านชอบอะไร เขานิยมเอาอะไรไปไหว้ ก็อย่าลืมเอาไปถวายท่านด้วยนะคะ เพื่อให้การขอของเราครบถ้วน 100% อาจจะมีตัวอย่างเล็กน้อย เช่นองค์พญานาคก็อาจจะเป็นบายศรีหรือหมากพลู เจ้าแม่กวนอิมเป็นผลไม้หรือของเจค่ะ แต่อย่างไรก็ดีไม่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดหากเราไหว้ท่านด้วยใจจริงแล้วเรามีบุญเพียงพอ ท่านก็สามารถช่วยเราได้ขึ้นกับว่าช่วยได้มากได้น้อย ไม่ใช่วันนี้บอกให้ไหว้ที่องค์ที่ถูกโฉลกก็ไม่ไหว้ท่านอื่นนะคะ อันนี้ก็ขอฝากไว้นิดค่ะ จะขอได้มากได้น้อยก็แล้วแต่วาสนาคุณด้วย และมีวาระบุญกับเทวดาองค์นั้นมากแค่ไหน ทีมงาน THE PAYAKORN ขอให้ทุกท่าน เมื่อรู้ว่าเรามีกรรมสัมพันธ์กับเทวดาองค์ไหนแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านสมหวังดังขอทั่วหน้าค่ะ เมื่อขอแล้วสมหวังอย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์ใต้คอมเมนต์กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทีมงาน THE PAYAKORN ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ